สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาดูต้นลูกโท๊ะนะคะ หลายวันเลยค่ะ ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้มา ทำคลิปให้ดูนี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้จักกันไหม ต้น บางพื้นที่ก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าที่แถวบ้านนี่ เขาจะเรียก ต้นโท๊ะหรือลูกโท๊ะอะค่ะนี่ค่ะ ลูกก็กินอร่อยนะคะ นี่กำลังสุกเต็มเลยค่ะ ดอกก็จะสวยมากค่ะเพื่อนๆดอกเขา นี่ค่ะ รู้จักกันไหม นี่ค่ะ นี่สุกดำเลยละค่ะ นี่ค่ะเพื่อน นี่ค่ะ ใครเคยกินบ้างคะลูกโท๊ะ นี่ต้นนี้เป็นเป็นเยอะเลยอะค่ะ แต่ว่าดอก ดอกเขา ดอกที่ว่าดอกดอกบานตอนนี้เขาจะหมดแล้วอะค่ะ นี่มันมันยังมีที่ว่าเริ่มเริ่มจะ เริ่มจะบาน นี่ค่ะ อันนี้ยังดอกยังตูมๆอยู่อีกนะคะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งน่าจะบานได้ น่าจะบานนะคะ เดี๋ยวนี้มันมันเป็นไม้ป่าที่ว่า เริ่ม เริ่มหายากแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ลูกลูกเขาจะ นี่ค่ะ ลูกเขาจะเป็นสีดำๆลูกโท๊ะค่ะ กินอร่อยนะคะ นกชอบ นี่ค่ะ เนื้อข้างใน เขาจะมีเม็ด แล้วก็เนื้อข้างในจะหวานค่ะ อร่อยค่ะ ตอนเด็กๆเคยทานประจำเลยละค่ะ เยอะ แต่ช่วงนี้มันมันตอนนี้ เขา สวน เขาทำสวนใหม่แล้วก็เขา มันเป็นไม้ป่าแล้วก็เขาทำลายไปเยอะอะค่ะ เพื่อนๆมันเริ่มหายากแล้ว ส่วนมากเดี๋ยวนี้ ร้านขายต้นไม้อะ เขาจะนำไป ปลูกแล้วก็ขยาย ขยายขาย ขยายเป็นต้นชำขายอะค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ อืม หวานอร่อยมากค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ ใครเคยลองบ้าง ถ้าใครเคย เคยลองจะรู้เลยล่ะค่ะ รสชาติเขาอร่อยค่ะ นี่ ต้นนี้ก็สุกเยอะเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ แดง สีก็จะแดงติดมือเลยค่ะ นี่ เด็กสมัยใหม่อาจจะไม่รู้จักแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมันมันไม่มีดอกจะถ่ายดอกให้ดู ดอก ดอกก็สวยค่ะ สีชมพูสวย นี่ สุกเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ลูกหวานอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วล่ะค่ะ มันมันหา มันค่อนข้างหายาก เพราะว่าเขาทำลายป่ากันเยอะ เขาทำลายแบบปลูก ปลูกใหม่อะค่ะ แล้วก็ จะมีร้านต้นไม้ก็มาขุดมา นำไป ปลูกแถวบ้านแถวอะไรแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่หล่นแล้วลูกนี้ นี่ หวานอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู พาไปดูต้นที่ว่าที่สวนชำไว้นะคะ มีมีต้นชำค่ะ ต้นที่เรา ไปขุดมาจากป่าค่ะ แบบ ป่าที่ว่า เขา ต่อไปเขาก็จะ ไถทิ้งอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เลยไปขุดมาชำไว้ เพราะว่าต่อไปนี่มันจะหายากแล้วก็มีลูกค้าก็สั่งด้วยค่ะ ต้นต้นโทะนี่ เพราะว่าบางคนก็จะพาไปประดับสวนประดับ รีสอร์ทเป็นไม้กระถางแบบนี้ค่ะ ดอกก็จะสวยสีชมพูสวยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นชำนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้นชำที่ว่า ทางสวน ได้ชำไว้นะคะ มันเป็นต้น ที่เราไปขุดมาชำอนุบาลไว้อะค่ะ ตอนนี้มันมันแข็งแรงแล้วล่ะค่ะ ไม่ช้า นี่ถ้าว่า ใส่ปุ๋ยอีกนิดนึง เราก็ พร้อมส่งให้ลูกค้าได้แล้วล่ะค่ะ ลูกค้าก็จะสั่งสั่งอยู่ หลายหลายคนอยู่นะคะ ที่ว่าเขาสั่งมาเพราะว่าแถว ลูกค้าที่ว่าเขาเคยรู้จักอะค่ะ เขาอยู่ตามแถว แต่ก่อนก็จะอยู่ตามชานเมืองตอนเด็กๆเขาเคยรู้จักอ่ะ เขาก็เลยสั่งให้ขยายให้ชำไว้ ชำไว้แล้วก็นี่แหละค่ะ เราก็ชำตั้งไว้ นี่ไม่นานต้นมัน ต้นมันแข็งแรงแล้วไม่นานมันก็ออกดอก ออกผลแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นต้นชำ มันเป็นไม้พุ่มนี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหม รากเขาจะเต็มเลยค่ะ นี่ รากก็พร้อมที่จะ เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางใหญ่ได้เลยค่ะ เปลี่ยนกระถางใหญ่แล้วก็ดอกก็มาเลยค่ะ ดอก เพราะว่าต้น เราจะไปเลือกต้นที่ว่ามันทรงพุ่มสวยๆอะค่ะ เอามาชำไว้ นี่ ตอนนี้ต้นแข็งแรงหมดแล้วค่ะ มันพร้อมพร้อมที่จะ เปลี่ยนกระถางแล้วก็พร้อมที่จะออกดอกแล้วล่ะค่ะ นี่ โทนี้เขาเป็นไม้ชอบแดดนะคะ เราเอา ชำไว้ที่ร่มแบบนี้เขาจะโล่สูง ถ้าให้ดี ลูกค้ารับไปก็เอาไปวางกลางแดดได้เลยค่ะ เพราะเป็นมันเป็นไม้ที่แข็งแรงลงกระถางใหม่แล้วก็วาง ที่แดดจัดได้เลยค่ะ เขาเป็นไม้ชอบแดด นี่ค่ะ เยอะเลยค่ะชำไว้ ใครสนใจก็ สอบถามได้นะคะ เสียดายวันนี้ ไม่ได้เห็นดอก ที่จริงจะให้ดูดอกเขาด้วยค่ะ แต่วันนี้ไม่มีดอก ดอกที่บาน ดอกก็สวยค่ะ สีชมพูสวยมากค่ะ แถมลูกก็ กินได้ด้วย แล้วก็เขายังมีสรรพคุณทางสมุนไพรด้วยอะค่ะ ใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาดูนะคะ ทางสวนมีค่ะ ส่งได้ค่ะ ต้นพร้อมส่งแล้วค่ะ ตอนนี้ ต้นกำลังโตพอดี นี่แหละค่ะ นี่ ต้น บางต้นก็ทรงพุ่ม เราต้องพาไปลงกระถางใหม่ เป็นกระถางใหญ่ๆหน่อยอะค่ะ เพราะว่าลงถุงชำถุงเล็กอะค่ะ เวลาขนส่งมันลำบากถ้าใส่ ถุงใหญ่ๆกระถางใหญ่ๆ เวลาส่งมันจะหนัก แล้วก็ค่าขนส่งเยอะอะค่ะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เพิ่งเพิ่งชำไม่นาน โอ้ย ราก รากก็จะลง รากก็จะลง ดินแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆนี่ ต้นนี้สวยอยู่พุ่มสวย นี่ไม่ไม่ช้าก็จะออกดอกแล้วนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ใครสนใจก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือโทรมาได้ค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง ห้า สาม สี่ แปด สอง อะค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูต้นไม้อื่นๆต่อ